ธาตุน้ำคือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลข 5 และ 6 เดือนตุลาคม 2563 พอใช้ได้ ธาตุน้ำน้อย คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลข 5 และต้องเกิดหลังวันตรุษจีน การงานเริ่มขยับได้ดี ต้นเดือนอาจมีปัญหาบ้าง ปลายเดือนจะคล่องตัวและสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจ การเงินต้นเดือนมีปัญหาบ้าง แต่ปลายเดือนจะมีการเข้ามาเสริมทำให้ไม่มีปัญหา มีเรื่องให้เสียเงิน แต่มีโชคจากผู้ใหญ่ สุขภาพอาจต้องไปหาหมอเพื่อตรวจเล็กๆน้อยๆ หาโอกาสไปเยี่ยมเยียนผู้ใหญ่จะได้ของมีค่า ทำบุญบริจาคช่วยคนไข้พิการ ส่งผลให้การงานดี ธาตุน้ำใหญ่ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลข 6 การงานที่ทำมีปัญหาจากความผิดพลาดของทีมงานทำให้ถูกตำหนิและต้องกลับมาแก้ไข แต่ก็ผ่านไปได้ การเงินมีเข้ามีออกเหมาะสม ต้องระวังเรื่องการถูกหยิบยืมทำให้เดือดร้อน สุขภาพมีเจ็บป่วยบ้าง ต้องระวังเรื่องอากาศเย็น มีโชคจากการเสี่ยงและเดินทาง ครอบครัวมีเรื่องไม่เข้าใจกัน อาจต้องพูดคุยกันมากขึ้น หาโอกาสไปทำบุญกับพระหรือคนชราที่ป่วยจะมีโชค